สวัสดีครับ วันนี้จะมา cover คลิปการสอน English จากเพจครูฝ้าย Easy English นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนในหัวข้อคำว่าง่ายนะครับ ง่ายไม่ได้มีแค่ easy อย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีอีก สิบ คำและประโยคที่สามารถแทน easy ได้นะครับ เราไปดูกันเลยครับ คำแรกนะครับที่สามารถแทน easy ได้นะครับก็คือ basic It is basic มันเป็นเรื่องพื้นฐานไม่ยากเกินไป คำที่สองครับ simple ง่ายๆ มันเป็นเรื่องธรรมดา It is so simple ที่สามนะครับ child play มันเป็นเรื่องเด็กๆ It is child's play สี่นะครับ easy peasy It is easy peasy มันง่ายมากๆเลยห้านะครับ It is a piece of cake นะครับ มันเป็นเรื่องง่ายมากๆ เหมือนปอกกล้วยเข้าปากครับ มันเป็นเรื่องง่ายเหมือนท่อง A B C D It is as easy as A B C D เจ็ดนะครับ มันเป็นเรื่องง่ายเหมือนท่องเลขหนึ่งสองสาม It is as easy as one two three ประโยคที่แปดนะครับ I can do it with my eye closed มันง่ายมากๆ ฉันปิดตา ฉันก็ยังทำได้ ที่เก้านะครับ I can do it in my sleep ฉันนอนหลับ ฉันก็ยังทำได้ประโยคสุดท้ายนะครับ There is nothing to it เรื่องนี้ไม่มีอะไรเลย ง่ายมากๆ นี่คือ สิบ คำนะครับ ที่สามารถใช้แทน easy ได้นะครับ อย่าลืมไปฝึกใช้กันนะครับ ขอบคุณครับ